หลายก็เราก็ใส่โฟมให้เพิ่นเนาะ
กล่องโฟม อ่า
ข้าว
ขี่รถไถมาเต็มเลย
โอ้ย คนสวย
<laughs> โดยสบายดีเด้อพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามารับชมพี่น้อง มามื้อนี้ก็มาพ้อกับบ่าวเก่งและน้องราตรีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มามื้อนี้ก็อยู่เรือนแม่เฒ่าคำอยู่ตั้งแต่ทันได้แจ้ง
โดยสบายดี
สบายด
มาแต่เช้านี่แหละ
ี
เพราะว่า
อือ
มานึ่งข้าวกับผู้วงพี่น้องเพิ่นดังไฟถ่าแล้วก็เราก็มาก็พอดีนึ่งเลยสองหวดเนาะพร้อมกันก็มีแนวเฮ็ดอยู่พี่น้องเราสิเก็บผักอิหยังไว้เพราะว่าเมื่อคืนนี้ป๊าดเฮ็ดดึกแรงผัดจนลืมเมื่อคืนนี้
แม่น เพื่อเฮ็ดเวียกแล้วก็จนดึกเนาะ
ทางอ้ายก็บอกอยู่ว่าให้เก็บแต่บ่เป็นหยังเพราะว่า
อืมก็พอดีแหละมันจั่งบ่เหี่ยว
ผักเพิ่นใกล้เนาะแล้วก็มันจั่งบ่เหี่ยวแหน่ถ้าเราเก็บไว้นี่แล้วมันสิ
บ่มีแนวใส่ตู้เย็นบ่มีอีกแหละ
หาดอิหยังแหน่มันบ่งาม แม่นมีแต่ถังน้ำก้อน
แม่น
กับหมูอิหยังเราก็หั่นไว้แล้วพี่น้องมีแต่มาคั่วเนาะบัดเรานึ่งข้าวไว้พอดีแหละ ถ้าเฮ็ดไวนี่ลาบหมูนี่มันอยากอันนั้นแหน่เนาะมันอยากบูด
เพื่อ เพื่อเพื่อมันแจ้งเนาะ เดี๋ยวนี้ยังสลัวอยู่
แม่น เราเฮ็ดใหม่ๆก็ดีเนาะ
เกลือ
นึ่งข้าวไว้แล้วก็สิไปอั่นเด็ดผักพี่น้องบัดนี้ไปเด็ดผักบัว
โดย
ให้แต่แม่เฒ่าเพิ่นปลูกไว้นะเพราะว่าเราก็บ่ได้ซื้อ
สบายดี
โดยสบายดีคือมาแต่เช้าแท้
สบายดี
เอ้า
ปิดไปหาเพิ่นดูนะ
สบายดี
<laughs> ว้าย
ป๊า มาแต่เช้าอีหลี
มาแต่เช้าเลยบ่สุด
ไปพูไปฮอดเดือน
บ่ เฮาเฮาเฮาก็นึ่งข้าวอันนี้แหละ
เจ้าพู
อืม
นั่งขาและนั่งอยู่ในก็ได้
เพราะว่า ย่านว่าย่านเพิ่นเพิ่นจะขึ้นแต่เช้าหั่นนะ
อืมอยู่ในพู้นแหละ
อ้ายเฮายังบ่ได้มาซ้ำใด
เออไปเอาเพิ่นมาบ่แล้วมาก่อนเลยดิ
เลยนั่งขาก็ได้ เอาน้ำให้เพิ่นกินหน่อยเด้อ
เอารถมาไว้พี่เนาะ
รถรถจะจอดไว้ไส
เดี๋ยวเฮาสิ
อืม
เออ
ไปเฮาสวยข้าวก่อนแล้วจะไปเด็ดผักก็ได้
โดย
เดี๋ยวเฮาสิมา
ๆมาพอดี
สวยข้าวเลยพี่น้อง
พอดีข้าวสุก
พี่จะให้ผู้วงไปเสิร์ฟข้าวแล้วก็มาอันนั้นเด้อ
แบ่งกันคนละทาง
แม่
ข้าวหลายบ่
หักถ่านในเถาแล้วมันอยากกล้าเด้เป็นน้ำไหม้บ่หรือว่าจั่งใดบ่แบบมันบ่หุงแล้วมันนานสุกหั้นนะเราก็เฮ็ดแต่เช้าเนาะสิหาไม้ก็บ่ทันบางทีก็เป็นน้ำไหม้
นึ่งใส่แก๊สโฟมมาเลย
อืม
มันจั่งนานเย็น
มันก็สิเฮ็ดให้น้ำอุ่นตลอดนะว่าแล้วก็บ่มีแนวสวยบ่นี่เนาะ
อืม บ่มี มีแต่เช็กความเย็นแล้วก็เอาลงเลย เราแปลงเอาอยู่พู้นแหละ เอากระไม้กระด้ามสวยๆในหั้นแหละ
บ่มีแนวอันบ่มีแนวสวยบ่จ้ะให้มาสวยมามาอันเสิร์ฟข้าวนี่เด้อ
ปิดประตูเลย
แล้วแหละ
โดยทางนี้แหละไขประตูให้เพิ่นแหน่
และ ไขประตูให้เพิ่นแหน่ล่ะ แม่นแม่น
ให้เพิ่นเข้าอันเตรียมเครื่อง เรามีโฟมใส่ข้าวอยู่พี่น้อง เวลาเรา อั่น ให้แขกกินถ้าว่าหลายก็เราก็ใส่โฟมให้เพิ่นเนาะ
กล่องโฟม
ข้าวก็หอมหอม แล้วเรามาสวยเอาแนวนี้อีก
นั่นแล้วจั่งใบเอาปลาหันสะก่อนอย่าเผาอัดมัน มีแต่เอาข้าวมาใส่ใหม่
ไปเด็ดผักก่อนพี่น้องทางเพิ่นจะมาเตรียมเครื่องของมาแต่เช้าค่ะมื้อนี้
มาแต่เช้า
บัดตอนตอนอันนั้นย่อเช้าไอ้พะมีนะ ค่ะ
เดี๋ยว
น้ำมันหลดเบิดเพิ่นว่าตอนนั้น
บอกกับพี่ว่าหกโมงป่ายเหรอ
เออ
บอกกับมา
พอดีสามี
หกโมงป่ายเด้อก่อน
อืม
นั่งคราวเดียวนี่มันก็
พอดีเลยเนาะ
สวายแล้วนี่
ตามไหนโมงได้ก็ได้นะ
ได้นะ
ช่วยหน่อยก็ได้ยามบ่มีคนมาอย่างเนาะ
อืม
ยามบ่มีคนมาแห่มา
ผักเพิ่นนี่ก็งามเด้อพี่น้อง ผักธรรมชาตินี่
ปาดแต่ผัก อันนี้แฮ่งก้านใหญ่นี่ แต่ก้านใหญ่ๆ ผักบัวเพิ่นน่ะ
ในเท่านี้มากกับไผ
เพิ่นมากับอ้ายเรา
เออ
มานำกันเพิ่นสุดสวนอะอยู่ ผักอันนี้เราก็ต้องใส่แล้วเนาะ ผักหอมป้อม
ใช่
ยังหัดกินวัดว่า
มันมันแบบมันแก่แล้วเห็นไหมมันโดนแล้วเนาะ ผักไทยแต่ว่าแบบ
แม่นปลูกพร้อมกับของเราพู้นน่ะ
เพิ่นรดน้ำหั้นนะมันเลยแบบอ่อน ผักบัวเพิ่นนี่ก็ใหญ่คักเลย นึ่งข้าวแล้วจั่งสิคั่วหมู คั่วหมูอันลาบหั้นแหละ มีเตาสองอันพี่น้องพอดี เราเฮ็ดอันนั้นหลายก็มาแต่เช้าเติบ เพื่อดังไฟในสวนอะ
ตั้งโมงปลุก สี่โมงบ่ สี่โมงตรง
นี่
ยังเช้าอยู่รถก็ทันได้แล่นซ้ำ
เพราะว่าเราเฮ็ดแบบเวียก อั่น แล้วแหน่แหละตอนกลางคืนก็เลยแบบตื่นส่ำนั้นได้ถ้ายังบ่ได้เฮ็ดอิหยังนี่ป๊าดทิโต
แม่นเฮ็ดจนดึก
ตั้งแต่หนึ่งโมงสองโมงพู้นแหละ
แม่นหั้นแหละ
แต่ว่าอันนี้เราหั่นหมูอิหยังไว้แล้วก็ไคแหน่ ไปนอนน่ะพี่น้อง
จนดึกคืนนี้ก็
จนดึกแล้วนะ
ได้นอนคราวเดียว
ได้นอนน้อยเดียว บ่เป็นหยังเนาะ แล้วเวียกได้นอนคือเก่า
นอนสามสี่ชั่วโมงหนึ่งบ่จัก
อืม
เอาได้จะเทียนเดิมบ้านนะบอกว่ามีเอาดอกไม้ไปเด้อ
อืม
โดย
มีแต่ดอกไม้บ่ เอาดอกไม้
เออเพิ่นโทรบอกคือคอยคือนี่เอาเทียนมาเด้อว่ะ
อืม
พอเพิ่นเอาดอกไม้มา
อืม
อืม
เด้อจะหาดอกไม้
เพื่อเพิ่นอาบน้ำ
เทียนเนี่ย
ผักบัวเพิ่นนี่ใหญ่นี่เนาะ
ผักบัวหัวใหญ่
อืม
หัวใหญ่ผัดปลูกเบิดหัวเนี่ยปลูกกินใบมันก็เลยใหญ่
เขาสิเอาไปใส่ลาบ มันยังบ่ทันมีเรือนไผพี่น้องมันก็สิเงียบแบบนี้แหละ
นี่ บรรยากาศก็เงียบสม้อยได้ยินแต่เสียงไก่ขัน
ถ้ามีเรือนหมู่มาอยู่ก็สิไปอยู่ มีแต่เราบ่ได้รู้นะบ่รู้จักเพิ่น
แม่น แถวนี้เพิ่นก็หากันมาอยู่คือกัน ทันได้ลึงทันได้เคยกันซ้ำนะ เพราะว่าหากันมาอยู่ไผก็ได้ บรรยากาศก็ได้
ไปพอก่อนไปล้างก่อนเนาะ ล้างมันก่อนนะพี่
ล้างผักก่อนเนาะ
แม่นเอาหมดเลย ถ่านก็บ่ค่อยไวนะถ่านยามก่อนมันน้อยกว่าเนาะ
ในนี่อยากต่ำๆเนาะ
น้ำก็ใส่แล้ว
น้องภูวงเพิ่นก็สะข้าวสบายดีเด้อ
สบายดี เบิดมันบอกเขาเขาเขา
ยังหลายบ่
เขาอันทางหนึ่ง
ยังสองอะนะ
เออพอดีเนาะ
ยังอีกสอง แม่นพอดี
พอดีสี่หวด
หลายแห่ง
ว่ามาอีกก็
เบิดเลยบ่นะ เดี๋ยวสิเอากระเอากระถางใส่ผัก ผักในแถวนี้คือสิงามเนาะมีแต่น้ำ
งาม มีน้ำหงพอดีถึกเฮ็ดงานแน่
ถือส่งกันเลย
ใส่น้ำแต่คืนนี้ก็เลยหงแถวนี้ อันนี้ใส่ทางหน้าก็บ่ได้
อืม
หน้าเรือนผัดจั่งใดบัดแขกคนมา วางนี้เหมาะที่สุด อันที่ไปพุ่นก็พอดีบ่อนสร้างเพิ่นเฮ็ดเวียก มาอยู่แจนี่ก็พอดีวิทย์อีดอกบ่อนเพิ่นแห่ก็มีแต่แล้วเวียกแล้วหยังพู้นแหละ มันยังถมขึ้นเนาะแถวนี้ก็ได้ อันดินทรายดินหยังเข้าเพราะมันบ่เปื้อนแรง
เอาไว้นี่ก่อนเนาะเอาไว้จั่งมาเอาอีก
มาซอยผักพี่น้องบ้านนี้
แม่น
เตรียมเฮ็ดลาบหมู
มาหั่นผักหอมไว้เนาะ เพราะว่าบัดเราคั่วแล้วเราก็จั่งมา ลาบ
แจ้งแล้วบาดนี้
แจ้งไวเนาะ <laughs> แป๊บเดียว
น้ำหมอกลงเนาะคืนนี้ เบิ่งในอันรถคือหาก็มาจอดยังเปียกอีกเลย
มาทางนี้แล้วก็เลยว่ามาจอดไว้ทางนี้เลยซะ
จอดไว้ทางหน้าย้านมันแบบว่าขวางทางเพิ่นแห่เพิ่น แห่อ้อมเรือน
ผักหอม ผักหอมเสริมก็มีแล้วเนาะ ผักบัวก็มีแล้ว ใส่ส่ำนี้แล้วก็ดีแซ่บ
ผักงามงาม ผักธรรมชาติบ่ได้ใส่ปุ๋ย
บ่ได้ใส่หยัง ใส่แต่ฝุ่นขี้ไก่ธรรมชาตินะเนาะ
แม่น
หลายแล้วผักบัวเพิ่นก็ได้ พอได้ใช้อยู่ ผักตลาดก็มัดหนึ่งละสิบพันกีบเด้อพี่น้อง สิบหมื่นกีบ น้อยน้อยหนึ่งมัดหนึ่งก็
เป็นมืออาชีพและซอย ซอยไว
อืมบ่
ไวแล้วซั่น
ตำแต่ว่าซ่าแล้วนะ อย่ามันบาดมือ
มีดใหม่ใหม่ซะ
แม่น ซื้อมาวานนี้ ตัดออกเนาะ กกมันนี่เนาะ
ตัดออกมันแก่โพด
มันแก่โพดเดะนี่ วานนี้ ไว้ใส่ต้มใส่อย่างอื่น คนก็คือสิบ่หลายปานใดดอกพี่น้อง เราก็เฮ็ดบ่ได้ใหญ่เนาะ
อือ จักเพิ่นฮอด จักเพิ่นฮอดไผแหน่เนาะ
แม่น อันนี้ก็แบบเป็นเรือนแม่ตู้คำเพิ่นหั้นนะ เราก็บ่ได้นับปานใดเนาะ แต่แม่ตู้เพิ่นว่าบอกเรียบร้อยแล้ว
อืม จักเพิ่นบอกส่ำใดก็บ่จัก
คือสิแบบ ผู้ใดคาเวียกก็บ่ได้มาเนาะ คือว่า ถ้าว่าเพิ่นบ่คาเวียกก็มา
โอ้ยหนาท่านได้ช่วย
<laughs>
บ่ต้องช่วยดอก
บ่ทันมีไผช่วยดอก
ว่าที่ได้ไปบ่เดินดอก ไปไหวใช้เพิ่นดอก
ไว้ทางหลังพี้ก็ได้ มันจั่งมีร่มมีอะไร
พู้นอยู่ออกไปนอกพู้นก็ได้
ก็แล้วจั่ง
พอมันวิดเพิ่นเฮ็ดเวียกแล้วจั่งเอาเข้า
แม่น แล้วจั่งเอาเข้ามามันจั่งบ่เป็น
อ่ะตากระเปิดอีกแล้ว โอ้ย
ผักบัวผักบัวใหญ่
อืม ตกหลุมได้
อยู่ไปอยู่มาตกคุ้มแพงนะเนาะ
มันคาหลุมอยู่อีก วิทย์แล้วไปหั่นล่ะ ซอยผักแล้วแหละพี่น้องบัดนี้มีแต่ท่าข้าวสุกแล้วสิปรุงข้าวแล้วสิคั่วหมูบัดนี้
วันนั้นวัน
แม่เฒ่าก็มาฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย ทางน้องตุ่นนำ
คู่แล้วเอาสิคู่ดอกขาว วันนี้ให้แลอยู่ก็มีนะน้อง
ทาง
มีแต่ดอกอันนี้เลยนะมีดอกอีหยังก็เป็นหมักใส่ค่ะ
เอื้อยแหลมก็มาแล้วน้องเทวก็มานำเพิ่นอยู่ทางนอกพู้นล่ะ
ดอกขาวดอกคอเน็บ ดอกเขาใส่คันบักเบ้คันบักเบ้คันเด้ดอกขาวๆนั่นเด้
ทางใน
ดอกขาวๆนั่นแหละ
เด้ข่อยไปเอารถไปทางนั้นนั่นแหลมนะ
ทางในก็เตรียมเครื่องไว้แล้วพี่น้อง ทางหมอสูตรก็มาถ่าตั้งแต่
เออดอกขาวดอกขาวเน็บดอกดอกขาวเน็บแต่คันบักเบ้แล้ว
เช้าๆ บรรยากาศทางใน
ดอกขาวหน่อยเนาะคนนี้เนี่ย
มีต้นกล้วยต้นอ้อย มีหมากหมอกหมากไม้เตรียมไว้เบิดตั้งแต่เมื่อวานนี้ อ้าวแม่เฒ่าสิขึ้นบ่ เอาขึ้นขึ้นซะ ล้างพระลาดเด้อ เดี๋ยวยังหากะกวาดใหม่ๆ อืม เอาทางเอาเครื่องไว้นะหั่นบ่ พอดีบังเนาะ แม่เฒ่าเพิ่นเมี้ยนเครื่องในแจ <laughs> ไม่บัง ถ่ายเครื่อง เตรียมมาล่ะ เตรียมละ
ยังยังอีกเอายังแม่เอาแต่ดอกไม้นะบอก
แม่นแหละเด้เดี๋ยวขอยมาแหละ
อืม
พอมีบอกคืนนี่นะเดี๋ยวแต่ยันบอก
ยังท่าดอกหมอกดอกไม้บัดนี้
ปิดแล้วดอกไม้ ไอ้ชวนมันก็บ่มี
เตรียมเครื่อง
บ่ได้บอก
สายจักหน่อยพู้นแหละเข้าพิธีก็ได้
เพิ่นบอกว่าแจ้งมาเลยเด้อเออเรื่องบอกมันบ่ได้ดอกไม้ได้
เพราะว่าตอนนี้นะแขกคนก็ทันได้มา ยังเช้าอยู่ มีแต่เตรียมเฮ็ดของอยู่ของกินท่า แม่เฒ่าก็หาก็มาฮอดเพื่อสิเปลี่ยนเครื่อง อ้าวทางแม่เลี้ยงบัดนี้คือ
แม่เลี้ยง
แม่น้องแล้ว
เพิ่นว่าว่า
ไงเลี่ยง
แม่เลี้ยง
เลี่ยง
<laughs> แม่เลี้ยงเนาะว่าผิดโอ้สำบายดีเด้
สบายดีเด้อพี่น้องมาแต่เช้าเลยมื้อนี้เนาะ
อ
มาแต่เช้า
คือมา
เป็นแม่เลี้ยงได้อุ้มลูกเนาะ <laughs> บ่แม่นเอื้อยเลี้ยง
เลี่ยง
เนาะเบิ่งดูกินดูมีหมวกมี
ป๊าดแต่แดดออกแล้วได้พี่น้องบาดนี้
มื้อนี้
ใกล้แล้ว
มื้อนี้หนาวนี่ได้มื้อนี้
กล้องก็คือมืดๆแน่เนาะ ป๊าดโต มาแล้วพี่น้องทั้งเตาถ่าน พี่น้องทั้งแม่เฒ่าเพิ่นมาแต่บ้านพู้นแหละ เต็มรถเลย ป๊าด ขี่รถไถมาเต็มเลย <laughs> เต็มรถเลย <laughs> พอดีเต็มรถ
พอดีเต็มรถอาญะ
<laughs>
โอ้ยพ่อเฒ่าแก่คน
เออ
โอ
นาที
โดยสารพ่อเฒ่า
้ยสบายดีเด้อแม่เด้อ
สบายดี
สบายดีเด้
สบาย
มาแต่
อ
ดี
เช้าๆ
มามื้อใดมาแต่บ้านนะ
เฮาแม่เฮาอยู่ในนี้
เอ้ยอยู่ใน
อยู่ในเรือนในบ้านนี่
เอ้ยคือเดี๋ยวลืมเลยได้
โอ้ยมาตี ไปยืมแยงเนาะนี่ไปยืมแยงชอบได้บ่
มาแต่เช้าเลยเนาะ
แม่น
นอนพี่บอก
เฮานอนพี่ได้
นอนพี่บ่
นอนตู้บ่พอมี
เออ
ตั้งแต่เช้าๆพุ่นละทันได้แจ้งมาละ
โอ้ยหนาวเนี่ยบัดนี้นะ
ปาตัวเครื่อง
กินแต่
ผ้าหอกผ้าห่มสนอกสนะ
ทานทานทานนะ
มาแต่บ้านพุ่นแหละ
โยหาก
บ้านไม่เฒ่าพุ่น
มือซื้อ
พอดีเต็ม
มันเตาใหญ่อยู่ของเรากัน
โอ้ยของเฮาอันขายบัดบ้านนี่
เครื่องลายแห้งอย่างนี้เนาะ
มาย่อใส่ลาแม่จ๋า
แต่ผ้าห่มแม่ผ้าห่มใหม่วันนี้
ดีเต็มรถ
เอาเพื่อนในท้องอยู่เลย
ไปไกลมาเลี้ยงเห็น
เพิ่นทั้งแม่เฒ่าทั้งลุงสบายดีป้าทั้งเอ้ยเองหน้าเอ็นหน้ากับเพิ่น
ข้าวซื้อได้ไป
ไปทางหน้า
<laughs>
ถึงเดือนเที่ยว
จิ้มกันยังไม่นุ่งนะมาเจ้า
โอ้ยคนสวย
ป้าห่อคักแน่
ห่อกระนูเลย
หนูอ่ะ
หนู พยายามมันห่อแล้วก็มาขัดหนู
สบายดีใหม่อีกเด้อพี่น้องเด้อน้องมาไกลคอยมาสบาย
หนาวหนาวมื้อนี้
บ่ได้สวยเด้อสบายดีสบายดี
บ่ บ่ทันมีไผสวยซ้
บ่มีไผสวย
มันยังเศร้าอยู่
ต้องสวยดอกพี่น้องเอ้ยหน้ามันหนาว
ผ้านะเออเอาขาหาบอก
ขนาดหมอ
เราเอามาเลยเพราะว่ามันสบาย
แม่แต่พอดีได้รถไถมาก็สบาย
เครื่องของแม่เจ้าค่ะ
อันนี้มารถไถคันหนึ่งนี่พอดีเลย
ำพอดีเต็มรถ
เต็มรถ
เครื่องก็พอดีเบิด
อุ่นพี่น้องเมื่อกี้นี่มันมีคนหลายวันนี้พอดีเลย น้องตุนพอดี
คึกคืนแล้วบาดนี้ มาครบหน้าครบตา
ได้ประตู
คือเป็นผู้เฒ่าก็ได้เนาะ
โอ้ เ
เอ้ยเป็นผู้เฒ่าก็ได้
ใหม่
เต้นไม่บ่เอา
พู้นน้องตูนคนสอบใหญ่แท้
อ่าแล้วบ่แหลม ขัวแล้วบ่
ตั้งหนึ่งเขาเลย
เรายังเกิดข้าวอยู่ เพราะว่าเครื่องของไม่เท้าเต็มเลยไม่
ได้เต็ม <laughs> ใช้รถไถแก่มาเลยมันหลาย
ฟ้าคนแล้วของยัง
บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยมีแต่ว่า ทาง เฮือนไผเพิ่นก็พวมสิเฮ็ดกินข้าวก็หากะนึ่ง หากะขึ้นอายหว่างหนึ่งนี่คือสิอยากสุกแล้วเดี๋ยวนี้ก็ได้ ทางน้องแหล่เพิ่นก็เผาอยู่ทางหลังพุ่นแหละ โดยมีแต่ทางพี่น้องทางแม่เฒ่าเพิ่นก็ เอาเครื่องมาตั้งแต่เตาถ่านพุ่นแหละแล้วก็ ทางแม่เฒ่าเพิ่นก็เอาเครื่องมาแต่เตาถ่านนำเพราะว่า เครื่องทางผู้ใหญ่เพิ่นซื้อให้แต่ก่อนพุ่นแหละเพิ่นก็ขนมาพี่เบิด ขนมาขึ้นเรือนใหม่พี่แหละพี่น้องแนวใดก็ดีใจนำเพิ่น มื้อนี้ก็เป็นมื้องามยามดี ก็ดีใจนำเพิ่นพี่น้องก็ขอบคุณบุญขอบคุณผู้ใหญ่ที่ช่วยเหลือเข้ามาทางเพิ่น ก็ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแรงเด้อที่เพิ่นช่วยเหลือเข้ามาทางแม่เฒ่าคำหรือว่าทางไผก็ตามเนาะที่เพิ่น support สำหรับคลิปนี้บ่าวเก่งก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปนี้สบายดี